ซึ่งการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1ก็คือคนที่อายุเกิน60ปีแล้วและไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับท่านต้องไปลงทะเบียนเพื่อจะได้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนตามเกณฑ์อายุ 600 ถึง 1,000 บาท และกลุ่มที่2ก็คือผู้ที่อายุ59ปีนะครับก็ต้องไป ลงทะเบียนไว้ก่อนเพื่อเตรียมการในการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเมื่ออายุครบ60ปีได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งหลักเกณฑ์สำคัญในการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุก็คือท่านต้องไปลงทะเบียน ในพื้นที่ที่ท่านมีชื่ออยู่ใน หนึ่งแต่ว่าบางเทศบาลบางอบต.หรือว่าบางสำนักงานเขตเนี่ยอาจจะมีเจ้าหน้าที่น้อยนะครับดูแลไม่ทั่วถึงอันนั้นน่ะท่านผู้สูงอายุหรือว่าลูกหลานเนี่ยท่านก็ต้องไปติดต่อลงทะเบียนเองเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน และท่านก็จะได้รับเงินเดือนแรกเต็มๆตั้งแต่ท่านอายุ60ปีบริบูรณ์ปั๊บ ก็เดือนถัดไปก็ได้รับเลยนะครับซึ่งอัตราเบี้ยผู้สูงอายุในปัจจุบันก็ยังคงจ่ายในอัตราเดิมเขาเรียกว่าจ่ายตามแบบขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาทอายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาทอายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาทอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทนะครับก็เป็นราคาเดิมยังไม่ขึ้นราคานะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะปรับขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับตามนโยบายที่วางเอาไว้แต่พอมันติดปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยก็งบประมาณเนี่ยก็ต้องจัดสรรไปดูแลในเรื่องของสาธารณสุขมากขึ้นเนี่ยก็ ชะลอไว้ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรารอได้นะครับขอเพียงอย่างเดียวก็จ่ายต่อเนื่องทุกเดือนซึ่งโดยหลักการแล้วเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยก็จะจ่ายให้ทุกวันที่10ของเดือน แต่ถ้าเกิดวันที่10เดือนไหนเนี่ยเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าเป็นวันหยุดราชการพิเศษเนี่ยก็จะมีการจ่ายเบี้ยให้ก่อนวันที่10ในวันทำการยกตัวอย่างสมมติ เดือนนี้วันที่10ตรงกับวันเสาร์เนี่ยเขาก็จะโอนเงินให้คือวันศุกร์ที่9ถ้าวันที่10ตรงกับวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะโอนให้ในวันศุกร์ที่8เนี่ยอันเนี้ยประมาณเนี้ยสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับในปัจจุบันเนี่ยมี พี่น้องคนไทยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ10ล้านคนนะครับก็ถือว่า เป็นจำนวนที่มากนะครับแต่ว่าภาครัฐมีการจัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือเป็นประจำทุกปีไว้อยู่แล้ว